สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะทำต้มเป็ดต้มเป็ดนะครับ ต้มเป็ดแบบบ้านๆนะทุกคน
วันนี้ไม่มีจอ
อร่อยโคตรอร่อย แต่ไม่ใส่น้ำมะนาวเลยนะ ต้มแบบบ้านๆนะครับ เมนูวันนี้ครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตอนบ่ายๆนะวันนี้ทำเมนูพิเศษนะทุกคนเมนูนี่ เด็กๆก็ชอบกินกันนะทุกคน เมนูอะไร นี่ เด็กๆเขาโคตรชอบกินนะเขาขอเด็กเขาขอวันนี้อยากกินต้มเป็ดนะครับทุกคน วันนี้ทำต้มเป็ดให้นะครับ ต้มแบบบ้านๆนะทุกคนเราไม่ใส่มะนาวนะต้มง่ายๆนะ เป็ดตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน นี่ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย น้องๆเขาขออยากกินต้มเป็ดก็เลยจัดให้ก็เลยมาไว้หน่อยนะว่าทำต้มเป็ดให้น้องๆครับทุกคนเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยเราต้องไปสับก่อนนะเนี่ย วันนี้เมนูต้มเป็ดนะครับ แซ่บหลายเด้อ นี่ สับแล้วเหลือไปต้มทุกคนไปต้มกัน ไคร้ ข่า
ตะไคร้นี่ก็จะตัดหัวออกก่อนนะคะทุกคน
หัวออก
เราก็จะทุบทุบทุบนะ ทุบแล้วก็เราก็ จะสไลด์นะทุกคน
ทุบ อัน
ทุบหน่อยเวลาต้มนึกกลิ่นมันจะได้หอมออกมากขึ้นนะ ขานี่ก็เราก็ทุบเหมือนกันนะทุกคน ทุบทุบแล้วก็เราหั่นนะ
ทุบ จะได้หอมหอม
ถ้าเราไม่ทุบนี่กลิ่นมันจะออกน้อยกว่านะถ้าทุบนี่กลิ่นมันจะออกเยอะกว่านะทุกคน แล้วก็หั่นหั่นเออประมาณนี้นะครับ
แบบนี้
ใส่หม้อเลยครับ ใบมะกรูดตาม
น้ำเดือดแล้วใส่เป็ดเลย
น้ำเดือดแล้วก็ใส่เป็ดเลย
นี่ก็ผัดซอยที่ใส่ต้มเป็ดนะครับทุกคน
ผักซอยนี่ก็จะมีผักชีต้นหอม
จะมีต้นหอมนะครับ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีนะคะสามอย่างแค่นี้เอง เราจะไม่ใส่พริกเลยนะเราไม่ใส่น้ำมะนาวเลยนะครับ อันนี้ก็พอได้ที่แล้วนะครับทุกคน ผมจะปรุงเครื่องแล้วนะ
ต้มเป็ดนี่ก็ใส่น้ำปลานะครับทุกคนต้มเป็ดนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนมีแค่น้ำปลาเราใส่รสดีนะครับ ผมปรุงรสแล้วแต่ชอบนะทุกคน ต้มเป็ดสูตรเนี่ยมีเครื่องปรุงแค่นี้นะครับโคตรอร่อยเลยบอกก่อนนะ อร่อยก็โคตรเลย ทุกอย่างลงตัวทุกอย่างสุกแล้วเราก็จะใส่ผักซอยที่เตรียมมาไว้นะครับทุกคน ใส่ลงไปเลยนะเยอะๆแบบนี้เลยนะ กลิ่นมันจะได้หอมนะทุกคน คนผัดให้สุกนะ ผัดสุกก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะ ผัดเยอะขนาดนี้จะไม่หอมไม่รู้จะว่าไงแล้วทุกคน โอ้น่ากินมากน่ารับประทานจริงๆว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ ว้าว แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ต้มเป็ดนี่ทำง่ายๆนะลองมาทำดูโคตรอร่อยนะบอกก่อน
วันนี้ไม่มีจอ
เรียบร้อยก็ใส่ถ้วยเลยครับ ใส่ถ้วยก็มากิน ฝากกดติดตามช่องกูบ้านนอกด้วยนะครับทุกคน